มีข่าวที่หลายคนฮือฮามากหวยสามสิบล้านนี่ธรรมดาไปแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นร่างทรงอายุห้าสิบเก้าปีถูกหวยเก้าสิบล้านฮะ
โอ้โฮ
โอ้ทุกคนก็โอ้โหน่าจะแสดงความยินดีแต่คุณผู้ชมครับถูกเมื่อปีหกห้า
ค่ะ
ค่ะ
มันผ่านไปสองปีแล้วนะ
ค่ะ
ก็งงนะว่ามันเกิดอะไรทำไมไม่ไปขึ้นเงินรางวัล
ค่ะ อ้าว
เออ ๆ
อ่ะ
เพื่อนบ้านก็แปลกใจนะว่า เอ๊ะ ถูกหวยแบบใด บ้านถูกตัดน้ำ อย่างเงี้ย
ใบเขาเป็นแบบผ้าคีริ้วห่อทองหรือเปล่าแจ็คถูกไหมล่ะ
อ๋อ
นี่ฮะมันมาจากอะไรมันมาจากคลิปของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
ค่ะ ๆ ๆ
เขาอยู่ที่นครพนมเขาก็ไปเนี่ยหาผู้หญิงคนนี้นะฮะผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมครับอายุห้าสิบเก้าปีเป็นคนนครพนมเพราะทราบข่าวว่าเธอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งชุดใหญ่มูลค่าเก้าสิบล้านเป็นลอตเตอรี่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหกแต่แต่เนี่ย
อันนี้เหมือนตอนออกหวยเออๆ
อ่าถูกไหม หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหกประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ๆ โอ้โฮ เหมือนแบบว่าตอนนั้นถ้า ถ้าได้เช็กก่อนนี่ถูกหวยปีใหม่เลยนะเนี่ย
แต่เธอไม่รู้ตัวเธอบอกว่าก็มารู้อีกทีก็คือลูกชายเอานำมาตรวจสอบแล้วก็เธอเนี่ยเอาส่วนหนึ่งไปขึ้นเงินแล้วนะหกสิบล้าน
ค่ะ อ๋อ เหรอ
เอาแล้วทำไมที่เหลือไม่ขึ้นน่ะเธอก็บอกอ๋อเหลือจะขึ้นในวันเกิดของเธอสามสิบมิถุนายน
อืม ค่ะ ๆ
ก็คือจะอีกไม่กี่วันนี้คุณผู้ชม
ถือเคล็ดเหรอ?
ถือเคล็ดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เอาทีนี้เนี่ยพอคลิปนี้มันถูกแชร์เป็นไวรัลไปนักข่าวก็เลยลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงไปบ้านผู้หญิงคนนี้อ่ะคุณผู้ชมดูสภาพบ้านคนรวยหกสิบล้านนะคุณผู้ชมนะไม่พบตัวฮะไปเจอลูกชายบอกแม่ไม่อยู่เดินทางเข้ากรุงเทพไม่รู้เดินทางมาขึ้นเงินหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะก็ถามลูกชายแต่ลูกชายปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์จากการลงพื้นที่เนี่ยนักข่าวของเราน่าจะเป็นเหมือนคุณผู้ชมแหละเอะใจหลายอย่าง
ค่ะ
อืม
สภาพบ้านของหญิงคนดังกล่าวที่บอกไปขึ้นเงินมาหกสิบล้านเนี่ยเป็นบ้านปูนสองชั้นสภาพเก่าทรุดโทรมน่าแปลกใจอยู่ที่ว่าถูกหวยแล้วอ่ะทำไมไม่เอาเงินมาซ่อมแซมบ้านก็เลยไปถามคนในหมู่บ้านคนในหมู่บ้านพูดเหมือนกันเลยไม่เชื่อว่าผู้หญิงคนดังกล่าวถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆนะครับตั้งข้อสังเกตว่าเอ้าถ้าถูกรางวัลจริงๆทำไมทิ้งไว้เกือบสองปีแล้วก็เป็นผ้าคีริ้วห่อทองเลยเก็บตัวเงียบเลยลอตเตอรี่เนี่ยที่เอามาถ่ายให้ดูก็ยังไม่มีใครตรวจสอบได้ว่าเป็นของจริงนะแถมบ้านหลังนี้
ค่ะ
มิเตอร์น้ำถูกตัดมานานหนึ่งปี
เออ ๆ
บ้านติดจำนองธนาคารเอ๊ะผ่านมาหนึ่งปีครึ่งทำไมอ่ะรวยถึงหกสิบล้าน
อืม
ไม่ แล้วนี่เห็นว่าร้านค้าแถว
อ่ะ
ๆ นั้น ร้านค้าวัสดุก่อสร้างเขาหาตัวป้าอยู่นะ เพราะว่าป้าเครดิตไว้อยู่
ก็นั่นน่ะ
อ้าวไปติด
ยังไม่มาจ่าย
สิ
เงินเขาอีก
นะใช่ ๆ
ทีนี้ชาวบ้านนะชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นร่างทรง
ค่ะ
เป็นไปได้หรือเปล่าว่าเอ้าสร้างกระแสเพื่อหวังผลอะไรหรือเปล่าฟังเสียงดูครับ
เออ
คันสมมุติว่า แล้วมีตังค์เป็นหยังน้ำในบ้าน <laughs> คือบ่มีใส่
เออทำไมแต่ไม่ไปไปจ่ายหนี้ค่าน้ำเหรอ
เออเหมือนเหมือนนะเออเหมือนน้าถามผมอ่ะ
อืม อ๋ออืม
จะจะปล่อยให้ตัวเองเป็นทุกข์ทำไมเนาะแม่นบ่
อันที่ว่าคนที่เขาถูกอ่ะมันก็ไม่เห็นกันเนี่ยตอนนี้น่ะ ก็ไม่รู้ว่าถูกจริงหรือเปล่า
ลงตรงนี้มา มันลงในโซเชียลนี่ มันได้ดังไปแล้วมันบ่แม่นแค่อยู่ในประเทศไทยมันไปทั่วเบิดแม่นบ่ครับไผก็โทรมาสอบถามแม่แต่พี่น้องผมอยู่กรุงเทพยังโทรมาถามว่าแม่นอีหลีบ่เป็นลูกบ้านเนี่ย ผมก็ให้คำตอบอะไร
เจ้าตัวไม่อยู่ไม่รู้ว่าไปขึ้นหวยที่เหลือหรือเปล่า
เออ ๆ ไม่แน่นะ
แต่ว่าหวยเนี่ยก็ออกอยู่ที่ผู้หญิงคนนี้เหมือนกันนะเพราะตำรวจไปแล้วคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจไปที่บ้านแล้วตำรวจว่ายังไงตำรวจบอกว่าถ้ากุเรื่องกุเรื่องนี้ขึ้นมาเข้าข่ายความผิดเกี่ยวกับการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเสนอต่อประชาชนนะครับอาจจะเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยตอนนี้ขอไปตรวจสอบผู้หญิงคนนี้แต่ตอนนี้ไม่มีตัวแล้วหายไปแล้วนะครับโดยเรื่องนี้คนที่จะตอบได้ดีที่สุดก็คือผู้หญิงคนนี้จริงหรือเปล่าติดต่อไม่ได้เลยตอนนี้
ค่ะ อืม
อ้าว
แต่ทีนี้ต้องให้ข้อมูลคุณผู้ชมนะใครถูกรางวัลลอตเตอรี่เนี่ย ถ้าคุณยังไม่ขึ้นรางวัล
ค่ะ
มันมีอายุนะครับอายุในการขึ้นเงินต้องไม่เกินสองปี
อ๋อ
ถ้าผู้หญิงคนนี้บอกว่าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สามสิบธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเท่ากับว่าหมดเขตการขึ้นรางวัลปีหกเจ็ด
ก็ยังทัน
สิ้นปีหกเจ็ดก็ยังทันนี่ไงเราก็เลยบอกว่าเธอมาขึ้นรางวัลที่กรุงเทพหรือเปล่า
ก็ยังทัน
อ๋
อ๋อ
เออแต่
แต่
อ
ขึ้นไปหกสิบล้านแล้วเหลือสามสิบล้านเออ
อยู่ไหนเนาะ เออแต่ว่า คือชาวเน็ตเชื่อไหมไม่รู้นะ แต่โอ้โฮ คอมเมนต์นะกดแต่หัวเราะกันนะ ไม่รู้ทำไมข่าวนี้นะคะ
ก็
เนี่ยดูสิ
อาจจะพูดเป็นผมนะผมก็ไม่เชื่อเพราะถ้าเป็นผมอะผมขึ้นตั้งแต่วันแรกที่ถูก
เออๆ
ใช่
แล้ว
ทำตัวเงียบ ๆ ด้วยใช่ไหม?
ทำตัวเงียบๆไม่บอกใครแต่ไปขึ้นเงินก่อนเอามานอนอยู่ในบัญชีสบายๆ
เงียบ เออ อา ไม่งั้นเดี๋ยวจะประกาศแล้วญาติจะเยอะใช่ไหมคะ?
ถูกไม่อะเพื่อนก็จะเยอะด้วยจะไม่ครบ
เออ ๆ ๆ
เอ่อ อุ๊ย จ อย่างงั้นเลยเหรอคะ?
อาแต่
เออ
แต่เคสของคุณป้าคนนี้เดี๋ยวยังไง อะ เพื่อความเป็นธรรมก็รอเผื่อแกจะติดต่อกลับมาแกจะได้มาชี้แจง
ครับ อ่า
ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะมีความผิดตามกฎหมายนะเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ